สวัสดีครับ วันนี้อีกวันหนึ่งนะที่พี่ตี๋เจอกับน้องปอนนะ วันนี้น้องปอนมาเรียนวิชาอะไรนะ
เอ่อเลขเจ็ด
เลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะ เหมือนเดิมนะ เริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลย มีพื้นฐานมาก่อนไหม
ไม่มีเลยค่ะอันนี้
ไม่มีเลยนะ
ไม่รู้จักอะไรเลย
สองวัน สองวันกับสองวิชาที่เริ่มจากศูนย์เลยนะ เมื่อวานก็โหราศาสตร์ วันนี้ก็เจ็ดตัว อ่ะ วันนี้เรียนจบแล้ว เดี๋ยวให้น้องปอนมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะ เริ่มต้นเป็นยังไง เรียนแล้วได้อะไรบ้าง อ้าว เชิญเลย
ค่ะก็เริ่มต้นพื้นฐานก็คือไม่มีเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของการเรียนเลขเจ็ดตัวก็จะค่อนข้างแตกต่างกับตัวโหราศาสตร์ที่เรียนเมื่อวานค่ะแต่ว่าเอ่อถ้าถามในส่วนของส่วนตัวค่ะชอบวันนี้มากกว่าเพราะว่ามันสนุกในการคิดแล้วก็มันได้ล้ำในส่วนของอายุในแต่ละปีเราดูได้ลึกหน่อยอ่ะ
อืม อ่า
ลึกเยอะเลยแหละไม่ใช่หน่อยแล้วก็ในส่วนของปีในส่วนของการเรียนวันนี้ค่ะก็พี่ตี๋ก็จะสอนทริคหลักๆในการจำค่ะแล้วก็ดูเรื่องหลักๆที่เราควรจะดูค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าดูรวมทั้งหมดอ่ะค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ดูได้ทั้งชีวิตเลยอืม
ก็ดูเสร็จแล้วก็วางแผนเลยจะดูดวงผูกดวงตลอดชีวิต <laughs> มีโครงการแล้ว มีโครงการจะรับดูดวงเด็กแล้ว <laughs> โอเค
ไปดูให้ลูกกัน
ดูให้ลูกก่อน ดูให้ลูกก่อน วางแผนให้ลูกก่อนนะ มันเป็นเหมือนกับแผนที่ชีวิตนะ วิชานี้นะ สามารถดูแล้วมันดูได้ง่ายด้วย
ค่ะ
ง่ายกว่าเมื่อวานนะ มันดีดีคนละแบบนะ โอเค วันนี้เรียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ตี๋ไปส่งน้องปอนก่อน ก็ถ้าเกิดน้องปอนมีผลงานอะไร เดี๋ยวพี่ตี๋เอามาฝาก มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมมี
ยังไม่บอกดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยบอก
ช่องมีอะไร ยังไม่บอกนะ โอเค อนาคตไกลแน่คนคนนี้นะ ดูจากลีลาและท่าทางนะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องปอนนะ ที่มาให้พี่ตี๋ถ่ายทอดวิชาให้นะ
ค่ะ
ที่ไว้ใจพี่ตี๋นะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นพี่ตี๋ก็ขออวยพรด้วย ก็ขอให้น้องปอนประสบความสำเร็จนะ ขอให้นำวิชาความรู้ไปใช้ช่วยเหลือผู้คนนะครับ แนะนำช่วยชี้ทางออกให้กับคนที่เขาเดือดร้อนนะครับ ให้เขาพบทางออกแล้วเราก็เหมือนกับได้ใช้วิชาความรู้นี่เป็นทางที่ดีด้วยนะครับ ก็ขอให้น้องปอนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนับจากนี้ไปตลอดนะครับ จากวันนี้แล้วก็ไปตลอดกาลนานนะครับ โอ้โอเค
อ่า
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะที่พี่ตี๋ได้นักเรียน
ขอเพิ่มนิดนึงได้ไหมคะ
ได้
การเรียนวันนี้ทำให้รู้ว่าตัวเองไม่ได้ต้องมีกรรมเยอะขนาดนั้น
<laughs>
<laughs> พอดูดวงตัวเองแล้วรู้สึกว่าอ้าวเราก็ไม่ได้ไม่ได้กรรมแย่ขนาดนั้น
ไม่ได้แย่ใช่ไหม
ดีด้วย
ตอนแรก ตอนแรกมาดูนึกว่ามัน มันไม่ มันเป็นยังไง
คิดว่าตัวเองแบบว่าฉันเป็นคนมีกรรมหรือเปล่าทำไมแบบฉันทำงานหนักจังแต่พอมาดูมาดูฐานดวงตัวเองก็คือต้องทำงานถึงจะมีเงินแต่ว่าฐานดวงก็ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วดีจริงไหม
ก็พอพี่ตี๋มาสะท้อนให้ก็ก็ดีอะ
วาสนาน้องเขาดีมาก ดีแบบนอนมาเลยอ่ะ แต่โดนเขาต้องทำงานไง
ไม่สามารถนอนได้เฉยๆ <laughs> ซึ่งอยากจะอยู่บ้านเฉยๆมากกว่า
เดี๋ยวถึงเวลาถึงเวลาจะได้ได้ ตามที่ต้องการเลย
ค่ะ
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีช่องทางติดต่อผลงานน้องปอนเดี๋ยวพี่ตี๋เอามาฝากให้
ได้
นะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นักเรียนคนต่อไปนะ
ค่ะ
วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
โอเคโชคดีครับน้องปอนสวัสดี
ค่ะ
โอเค ไปก่อน